ภูเขาแข็งแกร่งกล้าขนาดหนัก ถ้าใจรักเสียอย่างก็พังไหว อุปสรรคหนักหนากว่าฟ้าใด ใหญ่เท่าใหญ่ยังเป็นรองสมองของเราครับ
สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ก็ จะมาทำการติดตั้ง ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ พร้อมกับแผงโซลาร์เซลล์3แผงครับ ติดตั้งด้วยตนเองครั้งแรกครับผม ก็ไปซื้อ จากร้านอุปกรณ์การเกษตรที่อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ร้านมะลิครับผม ก็ได้ซื้ออุปกรณ์มานะครับ ทำการ ขุดหลุมฝัง ขาตั้ง แล้วก็นำแผงขึ้นติดตั้งเรียบร้อย ผมก็ทำการ ต่อสายไฟตามที่ทางร้านเขาแนะนำแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมจาก YouTube ครับผม ก็ ใช้เวลา นานพอสมควรครับ กว่าจะเสร็จสิ้นเรียบร้อย ยังไม่ชำนาญก็ต่อทำครั้งแรก ผิดผิดถูกถูกครับผม แต่สุดท้ายก็ทำสำเร็จครับผม ยอดเขาสูงเฉียดฟ้าถ้าขยัน มีจิตมั่นมุ่งไต่ด้วยใจหาญ แม้เหนื่อยนักพักมาไม่ช้านาน ยอดตระหง่านยังต่ำกว่าฝ่าเท้าเราครับ การที่เรา ต้องการจะทำอะไรสักอย่าง ให้ สำเร็จครับ เราต้องมีความเพียรพยายาม มีความมุ่งมั่นที่จะทำให้สำเร็จ และ ลงมือทำทดลองทำ ในสิ่งที่เราอยากจะทำ เมื่อเราทำอะไรเสร็จ สำเร็จ เป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมา มันก็จะทำให้เราเกิดความภาคภูมิใจในผลงานของเรา เกิดกำลังใจ ที่จะทำสิ่งอื่นต่อไป เกิดกำลังใจที่จะคิดค้น ที่จะพัฒนา ที่จะปรับปรุง ทำสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นอีกต่อไป ชีวิตของเราก็จะ มีความสุข ในสิ่งที่เราทำครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยทุกรายการแล้วครับ ก็ทำการทดสอบ ในเวลา 16 นาฬิกานะครับ ก็แสงแดดอ่อนๆครับ มีเมฆปกคลุมนิดหน่อย ก็จะมาทดลองดูครับว่าน้ำจะแรงหรือไม่ ประมาณ 1,300 รอบครับ ปั๊ม 4,000 รอบครับเต็มที่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าน้ำจะแรงขนาดไหน ก็ปรากฏว่าน้ำออกประมาณครึ่งท่อครับ ท่อขนาด 3 นิ้ว ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าแสงแดด เริ่มอ่อนลงแล้ว ในเวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาโดยประมาณครับ
ทดสอบปั๊มน้ำ ในเวลา 13:20 น.ครับ แผงโซลาร์เซลล์ 3 แผง แสงแดดเต็มที่ครับช่วงนี้ มาดูน้ำออกครับ ท่อ 3 นิ้ว 2 แรงครับ น้ำเต็มท่อเลยครับผม ความแรงเต็มที่เลยครับ นี่ครับ ถือว่า โอเคครับ ใช้ได้ดีเลยทีเดียว ปั๊มหอยโข่งครับ ดูดขึ้นมาจาก สระน้ำ ใช้ท่อ 1 ท่อนครับ ประมาณ 4 เมตร เดี๋ยวจะนำปั๊มหอยโข่งครับ ลงไปอยู่บนแพลอยน้ำครับ เพื่อที่จะ ให้สูบน้ำดูดน้ำได้ดียิ่งขึ้นครับผม ให้ปั๊มอยู่ใกล้กับผิวน้ำมากที่สุดครับ แล้วก็เวลา น้ำขึ้นในหน้าฝนนะครับ ก็ ปั๊มน้ำของเราก็จะได้ขึ้นลงตามระดับน้ำครับ คือหน้าฝนเนี่ยพื้นที่บริเวณนี้จะเป็นที่นา เมื่อฝนมาน้ำมาเนี่ยจะท่วมหมดเลยครับ ตรงนี้ จะไม่สามารถตั้งปั๊มน้ำไว้ตรงนี้ได้นะครับ จะทำการทำเป็นแพลอยน้ำทำหลังคาครับผม เดี๋ยวค่อยมาติดตามชมกันต่อครับ